อืม สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้า บรรยากาศยามเช้า เย็นชุ่มฉ่ำเพราะเมื่อวานฝนตก
แล้วก็ยกยอจ้ะเนาะ
ก่อนออกไปหาอยู่หากิน
ปิ้งกินมือมือ แรงวานนี่จ้ะ
กองทัพเราก็ต้องเดินด้วยท้องพี่น้อง เบิ่งเมนูยามเช้า นี่
ขอบคุณของฝาก จาก
นี่แล้วก็นี่
ส้มปลาตองคุณหญิง แม่นบอกโอเค
แม่นจ้ะ ส้มปลาตองคุณหญิง
ก็ส่งมาให้กินอีกแล้ว
อืม
โอเคสาวติ๊กก็ตอบแทนด้วยการรีวิวเพิ่นขายเนาะ
นี่ดิ
น่ากินมากเลยอันนี้ซุป สองห่อนี่ซุปจะย่างไฟอันนี้แบบดิบแต่สาวติ๊กจะกินแบบซุป
ไปย่างแล้ว เดี๋ยวบอกเคนจะขึ้นหน้าเพจ ของ ส้มปลาตองคุณหญิงให้พี่น้องเด้อทางล่างนี่ครับเพราะว่า
เพื่อพี่น้องอยากนำเนาะ
พี่น้องหลายคนเผื่อเห็นแล้วยากนี่
นี่ ฉีกให้เบิ่งเลย อืม กระเทียมแน่นๆอร่อยมากเปรี้ยวกำลังดี ของคู่กัน
เอาไปย่างก็ได้เอาไปทอดก็ได้พี่น้องน่ากินนี่ดิ
อือหือ
แพ็คมาเป็นห่อแบบนี้เด้อครับ ห่อหนึ่งมีเจ็ดชิ้น อืม
อืมอร่อยมาก
เดี๋ยวก็เคน ทิ้งช่องการติดต่อไว้ให้ พี่น้องจะได้ ไปสั่งนี่ มาย่างเพิ่นสิหอมเด้อเนาะ เอามาทอดก็ แซ่บพี่น้อง
แซ่บดีนะ อืม รสกำลังดี แซ่บ คือแบบง่ายๆเลยจ้ะ
ครับง่ายๆยามเช้ากินง่ายๆก่อน
ตอนเช้าแบบนี้เลย
ก่อนที่เราจะไปหาอยู่หากินเดี๋ยวเราจะออกไปหาอย่างค่อยมาลุ้นกันเนาะสาวติ๊กเนาะ
อันนี้ก็ปลาหมึกปลาแห้งก็จากเพจป้าวิไลเลยจ้ะ
ครับผม
พี่น้องอยากปลาหมึกปลาแห้งก็ไปเพจป้าวิไล อยากกินส้มปลาตองกับส้มปลาตองคุณหญิงเซิร์ชหาเลยจ้ะ เดี๋ยวบอกเคนขึ้นให้
แซ่บ ครับผมแซ่บแซ่บแน่นอนอืม
แมน
เดี๋ยวก็พากันกินข้าวกินน้ำเดี๋ยวเราจะออกไป
จ้า
ออกไปล่าออกไปหาแนวอยากแนวกินกันต่อเนาะสาวติ๊กเนาะ
จ้า
ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้อะไรครับวันนี้ขอตัวกินข้าวก่อน
มามาบอกเคน
จ้า กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็พากันออกมาหาไผ่พี่น้องนี่ดิเข้ามาแล้วก็โอ้ยเสียดายครับสูงเบิดพุ่นนะ
สูงเบิดเลยผู้
อืม บ่มีคนมาหาเลยพี่น้องเพราะมันรกมากครับผมเมืองรอบๆบ่าวเคนไม่ได้เห็นอย่างเลยมีแต่ป่านี่ดิ
บ่มี เอาเขตนี้เลยเด้อเด็ดหน่อไม้ดองรุ่นนี้
ทำเขาชอบไปทำหน่อไม้ส้ม อืม
หน่อไม้ดอง
ทำหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มต้องใช้รุ่นนี้เด้อพี่น้อง เพราะเพิ่นจะได้บ่เปื่อยเนาะ
มาพี่มาพี่ หน่อ
เธอคิดอ้อมทางนี้ก็โอ้ยเสียดายครับ
แต่ที่คิดของอะไรเนี่ยบอกเคน
สูงเบิดแหละผม
มาพี่มาพี่
ทางเข้าหาทางเข้า
สูงวัด
สูงมัดเป็นสิบสิบหน่อ
เฮ็ดหยังคือสวยแท้น่ะสีชมพูเลย
<laughs> เห็ดเบื่อ
อ้าถู โอ้ค่ะ
อืม ได้หลายกระปุกแล้วเฮามื้อนี้สติ๊ก เนาะ หกขนาด
ฮกเหรอ
หกหก
มันอยู่ มึงไผเคยมาหามัน ทำไมดองเนี่ย
พอมาอาทิตย์หลังเนาะ อาทิตย์หลังนี่สิได้
หน่อพอดี
หน่อรุ่นหนึ่งอยู่
มันสูงเบิดอีเดียได้โหเป็นสิบสิบหน่อ
สูงมาก เป็นสิบดีครับ และ พอดีทำหน่อไม้ดองเฮาหน่อไม้ดองเฮาขาดเดียว
เก็บล่าสุดก็เอาไปฝากน้องนะ
<laughs> ล่าสุดก็เบิดแล้ว
มามามา
อ่าตีโต้
มาเข้ามา
ขนาด เด้ โอ้ อืม อืม ที่สวย ตัวหนึ่งตัวในพลาสติกครับหมดขนาดครับ
โอ้ เอาไหนเนาะ
อ่าจะได้นอ หาวิธีเอาจังได้นอฮ่าฮ่าฮ่า แต่ที่เก่งอยู่แล้วเนาะน้องละ อืม โอ้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเคนกับสาวติ๊กหน่อยเด้อครับพี่น้อง พูดอ่ะ ระวังมดนะจ๊ะพี่ก่อน เดี๋ยวให้สาวติ๊กหาก่อนเนาะ ที่ได้จักหน่อเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ พี่น้อง โธ่ รุ่นนี้ต้องปอกเมือละ
ลุ้น ทำหน่อไม้ดอง
ทำหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มครับ หลายเด้อพี่น้องตัวที่เพิ่นสูงนี่ก็หลายครับ
มามาพาพี่น้องฟังเสียงปอกหน่อไม้ คือรู้ในมือนี่เราเตรียมกระสอบมา ทั้งๆที่เราบ่เคยมาทางนี้ ตอกมือมันจังง่ายเนาะ โอ้กาบไผ่แต่ชนิดบ่คือกันเด้อ บ่ง่ายคือไผ่นั่นเด้
ขึ้นหนา นี่
สะใจ
หน่อรุ่นนี้แหละทำหน่อไม้ ดองแซ่บครับ
เปลือกหนาเนาะ
เปลือกหนา ไผ่กิมซุ่ง นี่ไผ่หวานเนาะ ไผ่ทะเล สะใจขนาด ปอกทีเดียวเลยนะ
เดี๋ยวเลย ต้องเที่ยวนั่งเที่ยวลุก เปลือกมันหนาหนาเด่น ใช้พลังแขนขนาด
น่าจะมีทางคมเนาะ
เหมือนง่ายแต่บ่ง่ายเด้อจ้ะบอกไว้ก่อน พลังแขนจากเบิดละ
<laughs> แขนไล่เลยติ
แขนร้อยเลย
จู้จู้
เปลือกแข็งขนาดว่าเคน ก็คือไผ่ที่เราหา รอบก่อน
นี่ไผ่แซ่บ ในหลายกระปุกเลยได้นี่เนาะคุ้มอยู่
คุ้ม
คุ้มอยู่จ้า แต่มันก็ต้องใช้เวลาเนาะเพื่อจะเซ็ต เพื่อจะเป็นหน่อไม้ส้ม อ่ายังหน่อสุดท้ายแล้วสู้ๆแป๊บเดียว
สุดท้ายแล้ว ลังแขนเบิดเลยเด้
<laughs> เดียวแต่ที่เก่ง
ดีนะ ปั่นเข่ามาแล้ว ได้อาสมเติมพลังแล้ว
เติมพลังยามเช้าแล้วเนาะ อืม ดี
เรียบร้อย ใส่กระสอบอันนี้
ไปสอบนึ่งพอดีดีนะเอาสอบมาเนาะ
เมื่อ
ไปหา ที่ใหม่ก็ ติดกระสอบมาเผื่อไว้ ก็ได้เลย
เราหาหน่อไม้ เราต้องเตรียมกระสอบแบบนี้ค่ะเพราะว่าหนาฝนแล้ว
หน่อไม้เริ่มออกแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ งามงาม
งามดีสติ๊ก พอดีสวยเลย
แบกกลับสิจ้าแบบนี้
แบกกลับสิจ้ารออะไร
ไปสับ กันรัวๆยาวไป
ครับยาวๆ ได้หลายกระปุกอยู่เนาะสติ๊กเนาะ
น่าจะได้หลายกระปุกอยู่จ้ะ
หลายกระปุกอยู่
ได้เป็นซิปผูกกระปุกจัก
นี่เรียบร้อย
โอ้ ผลงาน
ผลงานของเราวันนี้
เคนมาเบรกเลยเด้อ
ฮ่าฮ่าเดี๋ยวมาเคนแบกกลับ
อาติ๊กเบิดพลังละ
เดี๋ยวมาเคนแบกกลับ
ก็ต้องเป็นหน้าที่บ่าวเคนอยู่แล้วแหละ
ครับเนี่ยเพราะว่า
ไปเมื่อแบบนี้
เราต้องเดินออกจากป่านี้ไปก่อน
ก็มีถนนอยู่บกอยู่ไกลอยู่จ้ะได้ยินเสียงรถอยู่แต่ว่ามันฮุกอีหลี
อยู่ไกลอยู่ครับ มันหกอีดีมันเป็นป่าอยู่
ไป
ไป
เมื่อบัดนี้สาวติ๊กเมื่อยละ
เมื่อกัน <laughs> เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเราพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
ยอด สวัสัดีจ้า
บ